ก็เดินหน้า ตัวไปนะ
ร้อนไหมอ่ะ
มันปากเกร็ด มันปากเกร็ดสอง
ปากเกร็ดสองใช่ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูมัน
เหรอ
ปล่อยกันมารักษามันเป็นวันวันศุกร์เย็นแล้วแกไม่ไปกันวันเสาร์ใช่ไหม
ยายเอาของไว้ข้างหลังไหมอ่ะ
ยายอยู่ด้วยนะ
อ๋อยายอยู่ด้วย
ยายจะอะไรนะจ๊ะ
ยายจะเอาของไว้ที่ตัวด้วย
ไม่ได้ ยายของเอาไว้ข้างหลังก่อนไหม แล้วไปนั่ง
อ๋อ
ข้าว
ข้าวค่ะยาย
มา แล้วก็น้ำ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  ยายมาเอาเมื่อไหร่ก็ได้ อันนั้นมันจะไปเชื่อซื้อเรื่องอะไร อยากจะไปเชื่อ
ได้ได้ ยายต้องเข้มแข็งก่อนยาย ขอโลกในความให้เอาคืน หรือเปล่า ก็ไงปุ๊บมาเอาคืนเลยเรียกนั่งเลย ไม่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  ไม่ต้องเอาให้ใครแล้วไม่ต้องเอาให้ใครแล้ว เอง เออไม่ต้องไม่ต้องยกอะไรให้ใครไม่ต้องใจดีแล้วยาย เอาตัวเองก่อน นะเอาตัวเองก่อน ไม่เอาเข้าหนูสัญญาแล้ว เออ ไม่ ไปหาหมอ อ่า
ก็แรกสองแสน แสนห้าจ่ายแล้วแสนสี่
อ่าโอเคเรื่องนั้น
ก็ตกใจจากเอออกมาผมก็แสนห้าแล้วสองแสน
โอเค หนูเชื่อเลยแหละ
แล้วเดี๋ยว
หนูถึงต้องรีบมา เพราะว่าน้องหนูเคยไปตามยายแล้ว
สัญญาสัญญาว่าจะดูแลยายดี สัญญากันสัญญาแล้วไปต้องรอปีสาม
เงินผู้สูงอายุได้ไหม
ได้
ตัวเองใช่ไหม กดได้โอเคงั้นไม่มีปัญหา
ทหาร
นี่
เบอร์โทรนครปฐมอะ มีโรคประจำตัวมะเบาหวานความดัน
ยายเลิกสองวันแล้วยายก็เลยลดลง
เช้ากินข้าวเลยจ้ะ
แล้วหามา
ยาย ยายแล้วยายรักษาโรงพยาบาลไหน ค่อยๆหาไปนะยาย
ลูกมันชื่ออะไรไม่รู้อะไรคนไม่รู้
เดี๋ยวต้องไปถามหาเดี๋ยวต้องไปเพิ่มเป็นเพื่อนเขาก่อน
ทองหล่อ ตอนนี้สอนอยู่บ้านแพ้ว
มีเพื่อนมีครูด้วยเหรอ อ๋อลูกของของของธวัชชัยเนี่ยเหรอ
สอนอยู่บ้านแพ้วดนตรีราชการภาษาสี่สิบ
อ๋อสอนบ้านแพ้วโอ้ อืม
อายุยี่สิบสอง
แล้วยายไปอยู่กับธวัชชัยเนาะ
น้องน้อง ไม่ไปยังไม่อยู่เลย
แอนไปหรือว่าลอง
จะไปเมื่อไหร่ก็ได้ถ้ายายจะอยู่อ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวส่งเพิ่มเป็นเพื่อน
ยายก็จะไปยายก็รำคาญพอ ยายไม่อยู่
เราไม่ได้ไปบ้านเขาว่าโทรได้เหรอจำหลานชายได้ไหมคนนี้ใช่ปะ
เพื่อนแล้ว ใช่ยายยายยายเป็นทหาร
ก็นี่ไงธวัชชัยทองหล่อเนี่ย เขาอาจจะหลอกก็แล้วก็ได้
มันซ้ำกันสี่คนมีคนก็บอกว่าเขาเปิดอยู่ซ้ำกันสี่ เออหลวงใหญ่เทคโนโลยีมาด้วย อ่าอะไรนะของทางอีสานอยู่กทมคนนึงแหละ
อยู่หน่วยไหนจ๊ะยาย
ฐานะที่สามฐานะที่สามรักษาพระองค์มา
อ๋อที่บางซื่อเหรอ
เกษียณมาแล้ว แล้วเมื่อเมื่อ
พี่ว่าจะทหาร
เมื่อไหร่หกหนึ่ง พี่ชายมันเกษียณห้าเก้า คนนั้นเกิดปีวอก
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเอาดูคลิปภาพเนี่ยยายใช่ไหม เนี่ยเขาชื่อธวัชชัยทองหล่ออยู่ทหารม้า เนี่ยร้อย ยายเขาเคยศึกษายายฟังก่อนนะเนี่ยตรงข้อมูลที่ยายบอกเลย
ร้อยละแหงก็ก็ซื้อโจ๊กประกอบให้ยายให้เงินยายมาสองร้อย ให้เงินยายมาสองร้อยยายก็สั่งอธิษฐานขอความพระเทวดาให้เขาไปที่สร้างพระไปวันซ้ายที่รถยายก็ใช้ไปหมดแล้วนั่นนี้
ยายเปิดไอ้นั่นในกระเป๋าให้หนูดูก่อนเด็ก
เนาะ
หนูจะตามหาหลานชายที่ชื่อธวัชชัยทองหล่อให้
หาไม่เจอไม่
เดี๋ยวก่อนยายยายตอบหนูก่อน
ยายที่ยาย
แล้วมีเบอร์โทรไหม ได้ยายยายธวัชเนี่ยนะนายธวัชชัยเหรอ
มันเป็นทหารมันมันได้มาร้อยปีมันเป็นนักเรียนในสิบ
นายธวัชชัยทองหล่อลูกเป็นทหารยศอะไรยาย
เออ รู้สึกยายเกษียณมาร้อยปี
อ๋อเป็นนักเรียนในสิบนะ
ทำงานไม่ค่อยได้สองพัน พี่ชายไม่ได้เยอะกว่านี้ได้ร้อย
แหม ปากกา
ห้าร้อยเท่าไหร่วะ
สองพันห้าร้อยสี่สามสิบหกอ่ะสามสิบสามสิบหกสามสิบเจ็ดอ่ะสองห้าสามหกอ่ะ
เออเขาขอออกมาก่อนไงนายวินัยสุพินิจที่พี่ชายเขาเป็นแบงค์ชาติอ่ะ
ลาออก
เออที่พี่ชายเขาเขาชื่อวิจิตรวิจิตรสุพินิจอ่ะ
เอาลาออกไม่สนใจชดเชยไม่ได้
แกเป็นเพื่อนกันปะ วินัยที่
สามหกมันมีเหรอ
เขาขอเขาขอออกเขาขอออกเขาขอออก
สี่ห้าสี่สี่ก็เริ่ม เริ่มแล้วก็สี่ห้าสี่หก
เออเขาขอออกมาก่อนยายรู้จักไหมยายรู้จักนายวิจิตรสุพินิจปะที่เป็นผู้ว่าแบงค์ชาติอ่ะ
ลาออก
รู้จักไหม
จาก
แต่ตอนนี้เขาตายแล้วแหละ
จากผู้ว่า
โอเคสามสองหนึ่งครับผอครับในส่วนของคุณยายเทียมวันนี้ได้เข้ามาช่วยเหลือในด้านใดบ้างฮะ
ค่ะพอเอ่อต้องขอเกริ่นก่อนเนอะว่าคุณยายเนี่ยเป็นเคสที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดนนท์เนี่ยตามอยู่นะคะแล้วก็ในเบื้องต้นเมื่อกันยาก็ได้เจอท่านแล้วแล้วก็เคยที่จะเข้าไปดูแลแต่ว่าคุณยายก็เอ่อไม่ยินยอมนะคะแล้วก็ ให้เรากลับไปแต่ทีนี้สำหรับวันนี้ค่ะเมื่อเราลงประเมินแล้วอะเนาะเราก็เอ่อได้ข้อสรุปค่ะว่าสิ่งที่สำคัญเนาะก็คือในเรื่องของสุขภาพเพราะว่าคุณยายขาค่อนข้างบวมนะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพใจด้วยนะคะซึ่งคุณยายยังให้ ในเรื่องของการสื่อสารที่ค่อนข้างสับสนนะคะในวันนี้ก็จะมีหลายหน่วยงานที่เข้ามานะคะของพม.จังหวัดนนทบุรีด้วยนะคะซึ่งมีทางสำนักงานอัยการจังหวัดนะคะได้ได้ได้ ในเรื่องของส่งนิติกรมาช่วยด้วยนะคะเพื่อที่จะดูในเรื่องของความยุติธรรมให้กับคุณยายนะคะก็จะมีเทศบาลศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งค่ะแล้วก็ภายหลังจากตรวจกายและจิตใจเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะประสานกับทางพลเมืองดีค่ะที่ที่ได้ ยื่นข้อเสนอในการให้ความช่วยเหลือไว้นะคะซึ่งคิดว่าเคสนี้น่าจะเรียบร้อยดีอะค่ะค่ะ
แล้วในด้านกฎหมายนี่จะช่วยคุณยายเทียมด้วยใช่ไหมฮะ
ช่วยด้วยค่ะก็จะมีของทางจังหวัดนะคะที่จะ ช่วยในเรื่องของข้อมูลนะคะแล้วก็ในเรื่องของสิทธิ์ ถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเนี่ยก็จะอยู่ในเรื่องของทางนักกฎหมายของทางจังหวัดค่ะ
วันนี้นอกจากพาคุณยายเทียมไปหาหมอเสร็จแล้วเนี่ยทางพมจะกับพัฒนาการสังคมความมั่นคงของมนุษย์กับศูนย์แรกและไม่ที่พึ่งนนท์เนี่ยนะจะรับตัวคุณยายไว้ไหมฮะ
ค่ะ ในเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่บอกไว้แล้วนะคะว่าคุณยายไม่ยอมเข้าสถานสงเคราะห์หรือว่ากระบวนการคุ้มครองใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นแล้วถือว่าเป็นโชคดีมากๆค่ะที่ ทางคุณหมอจากศิริราชนะคะที่ได้ความช่วยเหลือด้านต่างๆกับคุณยายก็อาจจะต้องเป็นการทำงานทีมร่วมกันอีกทีนึงนะคะค่ะ